สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ POLICE TALK นะคะวันนี้อยู่กับแนนค่ะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์นะคะเจอกันเป็นประจำค่ะทุกๆสัปดาห์ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะช่วงเวลา 10:30 นถึง 11 โมงทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะคุณผู้ชมติดตามรายการของเราได้หลากหลายช่องทางนะคะรับชมสดพร้อมกันผ่านเว็บไซต์ www.policetv.tv นะคะหรือว่ารับชมผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียมก็ได้นะคะบ้านไหนใช้ PSI กดเข้าไปได้ที่ช่อง 203 ค่ะ GMMZ ช่อง 140 หรือว่ารับชมผ่าน AIS Play ก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการของเราผ่าน YouTube Channel Police TV User Media ได้ด้วยค่ะฝากคุณผู้ชมติดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนค่ะเพราะว่าในนั้นเนี่ยมีหลากหลายรายการให้กับคุณผู้ชมได้ไปเลือกติดตามรับชมกันนะคะแล้วก็ POLICE TALK เนี่ยเรามีหลากหลาย EP ให้กับคุณผู้ชมได้ไปเลือกติดตามกันด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นการไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในหน่วยงานต่างๆนะคะหรือว่าการที่แนนพาคุณผู้ชมมาคุยกับคุณหมอมาทำความรู้จักนะคะเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายของเราสิ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังนะคะซึ่งแต่ละ EP เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นสนใจ EP ไหนเข้าไปรับชมกันได้ที่ YouTube Channel นั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ชมค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะคะที่แนนจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับร่างกายของเราอีกหนึ่ง EP เช่นเดียวกันต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของร่างกายของเราเนี่ยทุกส่วนอวัยวะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งหมดแต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆกับร่างกายของเราก็คือหัวใจนี่แหละค่ะดวงเล็กๆดวงหนึ่งซึ่งคนเราจะต้องคือมีชีวิตอยู่ได้เพราะว่าหัวใจเนี่ยมันต้องทำงานเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการดูแลรักษาในเรื่องของหัวใจของเราอย่างไรแล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งโรคค่ะที่ต้องบอกว่า เขาบอกว่ามันเป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตคนได้มากเหลือเกินนั่นก็คือ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยกันเกี่ยวกับความอันตรายของโรคนี้รวมถึงนะคะวิธีการป้องกันคนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยใครบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและวิธีการรักษาในตอนนี้เขามีวิธีการรักษาแบบไหนแล้วผู้ป่วยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมอีกครั้งหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้มาหาความรู้ไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้แนนอยู่กับคุณหมอโอ๊คนะคะร้อยตำรวจเอกนายแพทย์สกลวัฒน์มนไตรเวชนายแพทย์สบ1อายุรแพทย์โรคหัวใจโรงพยาบาลตำรวจวันนี้หมอโอ๊คอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
เอาละค่ะอย่างที่พูดไปก็บอกแล้วว่าหัวใจก็คือเป็นอวัยวะจริงๆนะต้องถามก่อนว่า
อืม อืม
มันเท่ากำปั้นมือเราจริงไหมคะ
ประมาณกำปั้นมือครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่หัวใจใหญ่กว่ากำปั้นแปลว่าน่าจะมีโรคหัวใจแล้วนะครับอืม
เพราะฉะนั้นคือเวลาเราตรวจสอบหัวใจของเราคือเราจะดูได้ยังไงว่าเราผิดปกติหรือเปล่าในตอนนี้
ที่คนไข้โรคหัวใจนะครับมักจะมีอาการนะครับเหนื่อยหรือก็แน่นหน้าอกนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ออกแรงมากขึ้นนะครับหลายๆครั้งที่เราบอกว่าเป็นภัยเงียบเพราะว่าคนที่เขาไม่ได้ออกแรงคนที่เขาทำงานเบาๆเนี่ยก็อาจจะไม่มีอาการได้นะครับเพราะฉะนั้นในหลายๆครั้งนะครับเราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยเข้ามาตรวจได้นะครับ
ค่ะ อืม
อืม
แล้วทีนี้ไอ้ภาวะเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยคือมันเป็นภาวะยังไงคะอาการมันเป็นยังไงบ้างคุณหมอ
ครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับปกติเส้นเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดหัวใจนะครับเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดไปเลี้ยงหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นเลือดหัวใจเนี่ยมันตีบนะครับเลือดจะไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเวลาหัวใจทำงานหนักขึ้นโดยเฉพาะเวลาออกกำลังกายนะครับเลือดที่ไปเลี้ยงไม่พอเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการเหนื่อยอาการแน่นอกหรือถ้าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมีการตีบสะสมเป็นเวลานานนะครับก็จะทำให้กล้ามหัวใจฝ่อลงทำงานน้อยลงหรือหัวใจบีบอ่อนลงได้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวตามมาได้ครับ อืม
ทีนี้คือถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้เราจะไม่รู้ตัวเลยจนกระทั่งมันแสดงอาการออกมาถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้อย่างนี้มันก็เสี่ยงจริงๆนะมันเป็นภัยเงียบจริงๆคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองเนาะคุณหมอ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> คือ ทุกวันนี้ปกติแล้วเนี่ยใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในโรคนี้บ้างคะจริงๆแล้วมันอาจจะมีภาวะที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นเพศอายุกรรมพันธุ์อะไรแบบนี้
อืม ใช่ครับ
อันนี้เป็นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
กลุ่มเสี่ยงนะครับก็คืออันที่1คนไข้ที่ อายุเพิ่มขึ้นนะครับอายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
หลอดเลือดทั้งทั่วร่างกายนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ที่หัวใจก็อาจจะทำให้มีการเสื่อมของเส้นเลือดหลอดเลือดหัวใจตีบได้แต่กลุ่มที่เรากังวลมากกว่าคือกลุ่มที่เกิดโรคเหล่านี้ก่อนเวลาอันควรนะครับอันที่1คนไข้มีความดันสูง
อืม ค่ะ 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 อืม
นะครับอันที่2คนไข้ที่มีเบาหวานนะครับแล้วก็คนไข้ที่มีไขมันในเลือดสูงนะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับก็คือกลุ่มภาวะโรคอ้วนอ้วนลงพุงนะครับและหรือสุดท้ายก็คือคนไข้ที่สูบบุหรี่นะครับอืม
ค่ะ อื แต่จริงๆทุกวันนี้เนี่ยคนสูบบุหรี่ก็เยอะดื่มแอลกอฮอล์ก็เยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกลุ่มเสี่ยง
ใช่ ใช่ครับ เป็นกลุ่มเสี่ยงใช่ครับ
เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าคนที่อาจจะอ้วนลงพุงแล้วถ้าคนไม่อ้วนนะคะคนไม่อ้วนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง อืม คนไม่อ้วนก็มีสิทธิ์เป็นได้เพราะว่านอกเหนือไปจากภาวะอ้วนแล้วนะครับบางคนบางกรณีเขามีพันธุกรรมบางอย่างที่ทำให้ตับของเขานะครับสร้างไขมันเลวนะครับออกมามากขึ้นไขมันเลวพวกนี้เนี่ยเป็นไขมันที่
อืม ค่ะ
จะไปสะสมในหลอดเลือดนะครับทำให้หลอดเลือดหนาตัวนะครับนำไปสู่ภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบที่เร็วก่อนคนไข้ในกลุ่มอื่นๆได้ครับ
ค่ะ เอาอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะคะก็คือต้องมาเช็คร่างกายที่โรงพยาบาล
ถูกต้อง
ถึงจะทราบ
ครับมี2อย่างนะครับอันที่1เราเช็คก่อนนะครับว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงไหมนะครับเรามีภาวะความดันสูงเรามีเบาหวานเรามีไขมันในเลือดสูงไหมนะครับกับอันที่2คือเรามาเช็คได้ว่าเรามีหลอดเลือดหัวใจตีบหรือยังนะครับซึ่งสามารถทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
test ได้ในหลายๆแบบเช่น
ค่ะ
วิ่งสายพานนะครับทำ CT scan ทำ MRI ต่างๆนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในการ test ก็เรามักจะเก็บไว้สำหรับคนที่เริ่มมีอาการแล้วหรือว่ามีภาวะเสี่ยงมากๆที่โอกาสที่จะเจอโรคจริงๆสูงนะครับเราอาจจะไม่ได้
อืม
test ไปทุกคนนะครับ
อืมอย่างถ้าสมมุติว่าคนที่อายุอยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนกับร่างกายมันเริ่มจะเสื่อมเนี่ยคุณหมอมันอยู่ในช่วงอายุประมาณเท่าไรคะ
ส่วนใหญ่ประมาณ 45-50 ปีขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะเจอภาวะเหล่านี้แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอกถ้าเรามี
อืม
ปัจจัยเสี่ยงร่วมอ้วนลงพุงก็ตามเบาหวานความดันสูงไขมันสูงก็ตามก็จะทำให้ ก็ควรแนะนำว่าเข้ามาเทสเข้ามาตรวจคัดกรองนะครับให้เร็วขึ้นกว่าเคสอื่นๆนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติอะแนนว่าคนทั่วๆไปอะนะคะถ้าหากว่ามีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเขาน่าจะรู้ตัวเองเพราะเวลาออกกำลังกายอย่างเช่นเวลาแบบเหมือนไป
ครับ
cardio แบบเนี้ยพอหัวใจมันเต้นเร็วเขาจะรู้แล้วว่าตอนนี้เหนื่อยง่ายไหมหอบหรือเปล่าแน่นหน้าอกไหมหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเปล่าแบบนั้นเนี่ยก็น่าจะ
อืม อืม ใช่
เขาเรียกว่าคัดกรองตัวเองได้ในชั้นหนึ่งแล้วแล้วก็คนที่มีปัจจัยที่มีภาวะกลุ่มเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม
คนที่เป็นโรคเบาหวานคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำหรือว่าคนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่ในปัจจัยเสี่ยงนะคะที่อาจจะต้องเข้ามาคัดกรองแล้วก็ช่วงอายุร่วมด้วยคุณผู้ชมค่ะประมาณสัก45ปีขึ้นไปจริงๆคนที่อายุต่ำกว่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะป่วยเป็นโรคนี้ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีถามว่าถ้าป่วยด้วยอายุน้อยๆเนี่ยโอเคแหละร่างกายมันอาจจะบกพร่องอย่างเมื่อสักครู่คุณหมอบอกก็คือคนที่มีภาวะเรื่องของตับบกพร่องแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของพฤติกรรมการกินด้วยถูกต้องไหมคะ
อืม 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 ใช่ อืม อืม ถูกต้องครับ อืม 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 ถูกครับ
อันนี้เรื่องพฤติกรรมการกินเนี่ยอยากให้คุณหมอ อธิบายให้ฟังหน่อยหรือว่าแจ้งให้กับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ว่าอาหารแบบไหนที่เราควรจะเลี่ยง
อืม อืมอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับก็คืออาหารที่มีคอเลสเตอรอลทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะครับและหรืออ้วนลงพุงเพิ่มนะครับของทอดของมันนะครับอาหารทอด
ค่ะ <chuckles>
หรืออาหาร junk food ต่างๆนะครับเครื่องใน
ค่ะ
อาหารทะเลอาหารทะเลพวกกุ้งหอยปลาหมึกนะครับแล้วก็ไข่แดงนะครับไม่ได้ห้ามแต่ว่าให้ลดแล้วก็เข้ามาเช็คเป็นระยะว่าเลือดของเราคอเลสเตอรอลของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับอืม
อืม อืมก็คือทานในปริมาณที่เขาเรียกว่าพอเหมาะพอควรแหละบางคนชอบกินบุฟเฟต์
อาบุฟเฟต์ครับ
<laughs> ไปถึงก็แบบแหมบุฟเฟต์ซีฟู้ดโอ้โฮกุ้งปลาหมึกคือจัดกัน
อืม
อย่างเต็มที่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้น
ระมัดระวังครับ
ทุกอย่างเนี่ยคุณผู้ชมค่ะโรคมันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยโอเคแหละความเสื่อมในร่างกายของเรามันก็เป็นหนึ่งปัจจัยแต่ว่าพฤติกรรมที่คือภายนอกอะที่เรารับประทานอาหารหรือว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
ในว่าเรื่องความเครียดก็สำคัญความเครียดก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเกิดโรคนี้ได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองเป็นอันดับแรกนะคุณผู้ชมค่ะเรื่องอาหารการกินเรื่องการนอนหลับพักผ่อนเรื่องความเครียดแล้วก็หันมาใส่ใจสุขภาพโดยการออกกำลังกายด้วยคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญถ้าหากว่าคนที่มีภาวะเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วเนี่ยเขาจะมีวิธีการรักษายังไงคะในทางการแพทย์ตอนนี้
อืม อืม ครับกว้างๆหลักๆนะครับก็คือมี2อย่างที่1คือการใช้ยานะครับยาในที่นี้ก็คือ ยาลดไขมัน
ค่ะ
ยาโรคหัวใจยาละลายเกล็ดเลือดต่างๆรวมทั้งการรักษาปัจจัยเสี่ยงของเขาตั้งต้นเช่นมีความดันสูงต้องคุมความดันให้ดีนะครับมีเบาหวานต้องคุมเบาหวานให้ดีมีไขมันในเลือดแล้วก็คุมไขมันให้ดีอันนี้คือเรื่องของการใช้ยานะครับอันที่2คือการเขาเรียกว่าการเปิดหลอดเลือดการเปิดให้เลือดกลับไปเลี้ยงหัวใจให้เหมือนเดิมนะครับซึ่งก็จะมีได้2วิธีก็คือการทำบอลลูนขยายเส้นเลือดหัวใจ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับกับอันที่2คือการผ่าตัดบายพาสนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็จะต้องอยู่ที่การวินิจฉัยของคุณหมอ
อืม ครับ
คือคนไข้มาคุณหมอจะต้องทำการวินิจฉัยคือตรวจก่อน
ใช่ครับ
ก็คืออาจจะกลับไปสู่วิธีการแรกที่คุณหมอบอกว่าอาจจะต้องมีการวิ่งสายพานเพื่อเก็บแล้วก็ดูว่าคนไข้อยู่ในปัจจัยคือความรุนแรงของโรคอยู่ในระดับไหนและไอ้ที่พวกเขาเรียกคราบพลักเหรอคะพวกพลักหรือว่าพวกไขมันที่มันเกาะอยู่ตามหลอดเลือดพวกเนี้ยคุณหมอ
อืม อืม ใช่ อืม ครับ
คือตรงเนี้ยเราตรวจได้ยังไงคะ
เราจะมีการตรวจวัดปริมาณ พลาคหรือคราบไขมันคราบหินปูนที่เกาะหลอดเลือดนะครับโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า CT Calcium Score นะครับซึ่งเป็นการทำ CT โดยที่ไม่ได้ฉีดสีนะครับเราจะสามารถวัดมาได้ว่าเราเริ่มจะมีพลาคเริ่มจะมี
อืม
ไขมันหรือหินปูนเกาะหลอดเลือดหรือยังนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีหินปูนเกาะหลอดเลือดแปลว่าความเสี่ยงของเรานะครับสูงมากกว่าเคสอื่นนะครับเราต้องกลับไปรักษาเบาหวานความดันไขมันให้ดีนะครับและหรืออาจจะต้องไป
ค่ะ
test ต่อว่าหินปูนที่เริ่มมีแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดหัวใจเส้นเลือดหัวใจหลอดเลือดหัวใจตีบหรือยังนะครับ
อืมไอ้หินปูนนี่คือสรุปแล้วมันมาจากโรคอื่นๆที่เราเป็นเหรอคะ
อืม ใช่เพราะว่าตั้งต้นนะครับเวลาเรามีไขมันไปเกาะเส้นเลือดนะครับเวลาผ่านไปไขมันที่เกาะหลอดเลือดนี้นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นหินปูนกลายเป็นแคลเซียมนะครับซึ่งการทำCT
อืม
แคลเซียมนะครับเราวัด ได้เฉพาะหินปูนที่เป็นแคลเซียมเราจะมองไม่เห็นพลาคที่เป็นไขมันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าคนไข้หลอดเลือดเริ่มไม่ดีแล้วนะครับต้องทำตัวเองให้ดีขึ้นต้องเข้ามารักษาต้องมาใช้ยาและรวมถึงคัดกรองดูว่าเส้นเลือดมันตีบหรือยังด้วยนะครับ
อืม ถ้าคนที่เป็นแล้วแต่อาจจะมันยังไม่ตีบมากคือหมายถึงว่าปริมาณที่มันเข้าไปเกาะสะสมเนี่ยยังไม่มากเราต้องกินยาตลอดใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่ครับเพราะว่ายาพวกนี้เนี่ยคือจะช่วยให้ป้องกันไม่ให้หลอดเลือดมันตีบมากขึ้นนะครับไม่ให้ คนที่เริ่มมีพลักแล้วจะได้ไม่จำเป็นต้องเข้ามาทำบอลลูนขยายเส้นเลือดและเรื่องของการผ่าตัดบายพาสนะครับ
อ
อืมื
มเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องเข้ามาติดตามอาการตลอดเวลาคุณหมอก็จะต้องตรวจวินิจฉัยว่าเอ๊ะตอนนี้ยังเหนื่อยหอบไหมยังแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกอยู่หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณอันตรายนะถ้ามันตีบมากๆนั่นหมายถึงว่าเลือดมันไม่สามารถที่จะเข้าไปเลี้ยงได้ใช่ไหมคะส่งผลทำให้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายใช่ไหมคุณหมอ
อืม ใช่ อืม ถูก อืม ใช่ ครับคือเวลาเส้นเลือดที่มันตีบนะครับมันสามารถนะครับทำให้
ค่ะ
หลอดเลือดตีบแบบเฉียบพลันก็ได้
ค่ะ
ซึ่งถ้าตีบแบบเฉียบพลันคนไข้ก็จะมาในลักษณะหัวใจวายเฉียบพลันนะครับต้องมาทำบอลลูนมาทำขยายเส้นเลือดแบบฉุกเฉินนะครับหรือในภาวะที่2ก็คือหลอดเลือดที่มันตีบค่อยเป็นค่อยไปเป็นระยะเวลานานก่อให้เกิดอาการเหนื่อยอาการแน่นเราก็
อืม
สามารถเข้ามาทำบอลลูนขยายเพื่อที่ช่วยลดอาการเหนื่อยอาการแน่นอกเพิ่มเลือดให้ไปเลี้ยงหัวใจนะครับหรือถ้าเส้นเลือดมันตีบหลายเส้นมากตีบหลายจุดมากในแบบที่ไม่เหมาะสมที่จะทำบอลลูนทำสเตนต์ขยายเส้นเลือดสุดท้ายอาจจะต้องผ่าตัดบายพาสซึ่งเป็นการผ่าตัดใหญ่ครับ
อื
อืม
มันก็ดูน่ากลัวจังเลยอะคุณหมออย่างงี้ไอ้คนที่เป็นภาวะที่คุณหมอบอกว่าภาวะที่เป็นแบบเฉียบพลันน่ะ เขามีวิธีไม่ใช่มีวิธีคือมีเวลา
อืม
มีเวลาที่จะมาถึงโรงพยาบาลแล้วเพื่อให้คุณหมอเนี่ย
อืม
ดูแลเนี่ยเวลานานไหมคะ
อืมนะครับเวลาคนไข้มีหัวใจวายเฉียบพลันก็คือหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันอุดตันเกิดการ
ค่ะ ค่ะ
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ย
อืม
ขาดเลือดเฉียบพลันนะครับยิ่งมาเร็วยิ่งดีนะครับทุกๆชั่วโมงนะครับที่เราเสียไปนะครับอาจจะนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายแบบถาวรนะครับตัวเลขคร่าวๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือยิ่งมาเร็วยิ่งดีหลักนาทีหลักชั่วโมงก็มีความสำคัญแต่ว่าถ้านานเกิน12ชั่วโมงหรือ24ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ อาจจะให้ผลการรักษาที่ไม่ดีเท่าคนไข้ที่รีบมาอย่างรวดเร็วครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีภาวะเฉียบพลันแบบเนี้ยอาการเขาจะเป็นยังไงคะคุณหมอเผื่อว่าคนที่บ้านเนี่ยกำลังดูอยู่อาจจะมีคนสูงอายุหรือว่าตัวเองอาจจะเข้าข่ายมีอาการเอ๊ะรู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกเริ่มแน่นๆหน้าอกถ้าเกิดมีภาวะเฉียบพลันนี่ต้องทำยังไงคะ
อืม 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 ครับก็จะมีอาการแน่นหน้าอกอย่างรุนแรงนะครับไม่ว่าจะนั่งพักกินยาอมยาก็ไม่หายนะครับมีอาการเหงื่อแตกใจสั่นหน้ามืดวิงเวียนแบบรุนแรงนะครับซึ่งลักษณะอย่างนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับเพื่อทำการวินิจฉัยโดยการติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจและตรวจโดยแพทย์ครับ
อืม อืมจริงๆแล้ว เอาแบบที่ดีที่สุดนะคุณผู้ชมค่ะคือถ้าเกิดมีอาการแล้วเนี่ยถ้ามีคนที่อยู่ด้วยให้คนที่อยู่ด้วยขับรถพามานะอย่ามาเองเพราะว่าบางทีก็ไม่รู้ว่า
อืม อืม อืม
ระหว่างที่มาโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าสามารถที่จะโทรเรียกรถพยาบาลได้ด้วยนะคะแล้วก็
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาหาความรู้เพิ่มเติมได้ในเพจของโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะคะเพราะว่าในเพจโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีทั้งโครงการดีๆมีทั้งเรื่องราวของการนำเสนอนะคะเรื่องของสุขภาพเนี่ยฝากให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันด้วยก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพจของโรงพยาบาลตำรวจนะคะทีนี้เรื่องของโรคหัวใจเนี่ยมันก็เป็นโรคที่รอไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลใส่ใจตัวเองตลอดเวลาและใครที่มีคนที่สูงอายุใครที่มีคนที่มีปัจจัยเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันอย่าลืมนะคะต้องหมั่นดูแลเรื่องของสุขภาพหัวใจด้วยทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจมากเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าคนที่เป็นความดันโลหิตสูงและอยู่ในกลุ่มถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยเขารักษาความดันต่อเนื่องนะคุณหมอแต่ความดันมันไม่ลงล่ะคะ
อืม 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 ครับ อืม
อันนี้มันจะมีความเสี่ยงกับโรคหัวใจหรือว่ามีความเสี่ยงกับโรคหลอดเลือดไหม
มีแน่นอนครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าทุกๆความดันโลหิตนะครับที่สูงขึ้นประมาณ10นะครับนำไปสู่การโอกาสเกิด โรคทั้งหลอดเลือดหัวใจตีบทั้งเรื่องโรคสมองและโรคไตเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 5-10% นะครับเพราะฉะนั้น ในหลายๆครั้งนะครับยาแค่ตัวเดียวหรือ2ตัวเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับเป็นที่มาว่าคนไข้ที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยควรจะได้รับการตรวจต่อเนื่องโดยแพทย์นะครับเพื่อที่จะได้ปรับยาความดันให้เหมาะสมนะครับ2ตัวหรือ3ตัวปรับชนิดให้เหมาะสมกับชีวิตประจำวันของคนไข้ไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหรือว่าเพื่อความสะดวกในการทานยาของคนไข้นะครับอืม
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเราก็รู้กันไปเบื้องต้นแล้วนะคะคร่าวๆว่าในเรื่องของภาวะความเสี่ยงโรคนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างแล้วก็การตรวจวินิจฉัยนะคะวิธีการเบื้องต้นจะต้องทำอย่างไรทีนี้มาดูวิธีการรักษากันบ้างดีกว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอบอกมาว่า
อืม อืม
มันจะมีเรื่องของการใส่ขดลวดใช่ไหมคะก็คือการทำบอลลูน
อืมใช่ครับ ทำบอลลูน
ส่วนอีกอันนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเส้นเลือดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีการตีบหลายเส้นเนี่ยมันไม่สามารถที่ทำบอลลูนได้อันนั้นต้องผ่าตัดใหญ่ก็คือเป็นการทำบายพาสทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการทำบอลลูนกันก่อนดีกว่าว่า
อืม
เอ๊ะจริงคือหัวใจเนี่ยมันก็มีแค่ดวงเดียวและการที่จะทำการรักษาโดยการทำบอลลูนเอยการผ่าตัดเอยอะไรหลายๆอย่างมันมีความเสี่ยงมันมีความน่ากลัวขนาดไหนแต่แนนบอกนิดนึงค่ะว่าแนนเคยเห็นแล้วจริงๆเรื่องของการทำบอลลูน
อืม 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 ครับ
มันไม่ได้น่ากลัวเดี๋ยวให้คุณหมออธิบายเรื่องของการรักษาดีกว่าค่ะ
อ่า ครับการทำบอลลูนนะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่าสวนหัวใจนะครับก็คือการเราใช้อุปกรณ์ที่เป็นท่อเล็กๆนะครับใส่ทางเส้นเลือดที่ข้อมือหรือเส้นเลือดที่ขานะครับแล้วก็ไปที่หัวใจนะครับเราจะฉีดสีแล้วก็ใช้เครื่องนะครับเอ็กซเรย์นะครับฉีดสีเช็คดูว่าเส้นเลือดมันตีบจริงไหมนะครับแล้วก็ถ้าตีบจริงนะครับมันตีบแบบไหนนะครับตีบแบบที่เหมาะสมจะขยายด้วยบอลลูนแล้วก็ใส่ขดลวดหรือว่ามันตีบหลายจุดแบบที่กล่าวไปแล้วเหมาะสมกับการผ่าตัดบายพาสมากกว่านะครับทีนี้คำว่าบอลลูนก็คือการที่เราบอลลูนเนี่ยมันช่วยในการขยายหลอดเลือดนะครับหลังจากนั้น
ค่ะ
คำว่าขดลวดแล้วก็ stent เนี่ยมันเหมือนเป็นโครงนะครับโครงเหล็กที่ใส่เข้าไปโครงโลหะนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เส้นเลือดที่เราขยายไปแล้วเนี่ยนะครับมันกลับมาตีบใหม่นะครับซึ่งลักษณะนี้เนี่ยเหมาะกับการ แก้หลอดเลือดหัวใจตีบที่มันเป็นจุด 1-2 จุดนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นการ รักษาโดยวิธีการแบบเนี้ยคือแนนถามคุณหมอตรงๆแล้วมันเสี่ยงไหมคะเสี่ยงไหม
ความเสี่ยงขึ้นกับภาวะของคนไข้นะครับถ้าเส้นเลือดมันตีบแค่จุดเดียวแล้วการทำไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับความเสี่ยงต่ำมากคือต่ำกว่า
อืม ค่ะ
1% นะครับในทางกลับกันนะครับถ้าหลอดเลือดหัวใจมันตีบหลายจุดมากตีบในตำแหน่งขั้วหัวใจที่เราต้องใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับ คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยโดยปกติแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับการผ่าตัดบายพาสเราสามารถซ่อมเส้นเลือดหัวใจทีเดียว3หรือ4เส้นพร้อมกันได้นะครับแต่ก็มีเหมือนกันในคนไข้ที่สูงอายุมากๆหรือว่ามี ภาวะอ่อนแอของร่างกายไม่สามารถทนการผ่าตัดเปิดหน้าอกไหวเราก็มีการเข้าเขาเรียกว่าการทำ complex PCI ก็คือการทำ ขยายทำบอลลูนขยายหลอดเลือดที่มีความซับซ้อนนะครับซึ่งความเสี่ยงของคนไข้ในกลุ่มนี้จะสูงขึ้นเพราะว่าเกิดทั้งความเสี่ยงจากตัวคนไข้เองรวมทั้งความซับซ้อนของการทำบอลลูนขยายหลอดเลือดซึ่งลักษณะนี้ต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่างใส่ขดลวดหลายตัวแล้วก็รักษาหลายจุดไปในพร้อมกันนะครับ
อืม อืมแสดงว่าการที่ใช้ การสอดเข้าไปที่หลอดเลือดที่บริเวณแขน
อืม ครับ
กับ ตรง
ขา
ข้อเท้าไหมคะตรงขา
ขาครับ
ตรงนั้นเนี่ยคือหมายถึงว่าแล้วแต่ว่าคุณหมอจะพิจารณาว่าคนไข้คนนี้ควรจะเข้าไปที่แขนหรือว่าตรงขาถูกต้องไหมคะ
อืม ถูกต้องครับเพราะว่าปกติเราจะเข้าทางเส้นเลือดที่ข้อมือนะครับซึ่งรูนี่จะเล็กนิดเดียวนะครับไม่เกิน2มิลนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราต้องการใช้อุปกรณ์ที่มากขึ้นใหญ่ขึ้นเราอาจจะเปลี่ยนมาเข้าทางเส้นเลือดที่ขาซึ่งเราสามารถ
อา ค่ะ ค่ะ
ใส่ท่อที่ใหญ่ขึ้นได้แล้วก็นำอุปกรณ์ที่ซับซ้อนแล้วก็หลายอย่างเข้าไปพร้อมกันได้นะครับขึ้นกับลักษณะของคนไข้ครับ
ใช้เวลานานไหมคะในการรักษาด้วยวิธีนี้
ส่วนใหญ่ไม่เกิน2ชั่วโมงในลักษณะเฉพาะเวลาทำนะครับแต่ว่าเราก็มีการสังเกตอาการคนไข้ต่ออีกอย่างน้อย1คืนครับ
ค่ะ แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ทำคือคนไข้เนี่ยจะรู้สึกตัวตลอด
คนไข้จะรู้สึกตัวนะครับใช้แค่ยาชาเฉพาะที่เพราะว่าการทำบอลลูนลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรครับ
อืมก็คือใช้ตรงบริเวณที่เราจะใช้เข็มเข้าไป
ใช่เราฉีดยาชาแค่เฉพาะตรงบริเวณที่เราใส่อุปกรณ์เท่านั้นเองครับ
อืมทีนี้พอใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วเนี่ยอย่างไอ้พวกตัวขดลวดน่ะค่ะพอใส่เข้าไปบริเวณ เส้นเลือดใช่ไหมคะตรงหลอดเลือด
ใช่
ตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเราไหมคุณหมอ
มันก็เป็นสิ่งแปลกปลอมก็จริงแต่ว่าพอเวลาผ่านไป 1-3 เดือนนะครับร่างกายเนี่ยจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาครอบคลุม
ค่ะ
ไอ้ขดลวดสิ่งที่เราใส่เข้าไปนี้แล้วก็นำไปสู่ หลอดเลือดที่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้ไหมคะสำหรับเส้นเดิมที่เราทำไปแล้วเนี่ยเป็นซ้ำได้ไหม
มีโอกาสกลับเป็นซ้ำได้นะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่สามารถควบคุมปัจจัยเสี่ยงดั้งเดิมได้ทั้งความดันทั้งไขมันแล้วก็เบาหวานนะครับซึ่งการที่มันตีบซ้ำในตำแหน่งเดิมจะ
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยรักษายากขึ้นนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องทำบอลลูนใส่ขดลวดชั้นที่2ในตำแหน่งเดิมและหรืออาจจะต้องส่งคนไข้กลับไปทำผ่าตัดบายพาสแทนเพราะถือว่า ล้มเหลวนะครับในการเปิดด้วยขดลวดแล้ว
คือจริงๆแนนจะบอกว่าคือการรักษาทางการแพทย์เนี่ยจริงๆมันเป็นผลสำเร็จแล้วใน
อืม อืม
step แรกแต่ลำดับต่อมามันน่าจะอยู่ที่ตัวของคนไข้แหละ
อืม อืม
ว่ากลับไปเนี่ยมีพฤติกรรมในการทานอาหารเหมือนเดิมไหมทานยาตามปกติไหม
อืม
คือมาพบคุณหมอตามกำหนดนัดหรือเปล่าคือจริงๆแนนกระซิบบอกอย่างนี้คือที่บ้านน่ะก็มีคนสูงอายุ
อืม อืม
<laughs> แล้วส่วนใหญ่คนสูงอายุเนี่ยจะไม่ค่อยชอบทานยาคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่บ้านนะคะที่คุณพ่อคุณแม่หรือยังมีคุณปู่คุณย่าอยู่ดูแลท่านให้ดีไปดูสักหน่อยว่ามื้อนี้ทานยาไปหรือยังโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเบาหวานและความดัน
อืม อืม อืม
อันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าบางทีเนี่ยคือเป็นแล้วโรคบางโรคมันเป็นแล้วมันอยู่กับเราไปตลอดมันรักษาไม่หายแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลดีๆมันจะกลายมาเป็นโรคอื่นโดยเฉพาะคนที่สูงอายุเนี่ยคุณผู้ชมมันมีความเสื่อมของอวัยวะแล้วพอถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นโรคขึ้นมาแล้วเนี่ยการรักษาสำหรับบางคนหรือว่าในผู้ป่วยที่อายุเยอะๆมันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบาก
อืม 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 ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ตัวของคนไข้ด้วยแล้วก็คนรอบข้างด้วยที่จะต้อง
อืม
ดูแลนะคะหลังจากที่กลับไปบ้านทำการพักฟื้นแล้วก็ต้องทานยาอย่างต่อเนื่องทีนี้การ เป็นซ้ำในเรื่องของการทำบายพาสนะคะ
อืม
การทำบอลลูนถ้าเกิดว่าเป็นแล้วแล้วก็เป็นซ้ำอีกทำได้ประมาณกี่ครั้งทำซ้ำได้กี่ครั้งคุณหมอ
อืม จริงๆแล้วสามารถทำซ้ำได้ 1-2 ครั้งนะครับเพราะว่าปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีหลากหลายมากขึ้นนะครับทั้งการใช้บอลลูนเคลือบยาที่ปล่อยยาลดพังผืดภายในหลอดเลือดนะครับและหรือการใส่ขดลวดชั้นที่2ก็ยังทำได้นะครับแต่ทั้งนี้ขึ้นกับลักษณะการตีบของคนไข้มากกว่านะครับถ้าเส้นเลือดมันตีบมากนอกเหนือไปจากตำแหน่งเดิมที่เราทำไว้นะครับตีบมากไปที่เส้นที่2เส้นที่3ก็ตามถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยการทำผ่าตัดบายพาสอาจจะเป็นการรักษาที่ครบจบในครั้งเดียวมากกว่าแต่แน่นอนก็นำมาสู่การพักฟื้นที่นานขึ้นแล้วก็ความเสี่ยงในการผ่าตัดที่สูงขึ้นครับ
ค่ะ คือหมายถึงการทำบายพาสใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วคุณหมอ
อืมใช่ใช่
จะเลือกทำบอลลูนให้คนไข้มากกว่าที่จะทำบายพาส
ขึ้นกับลักษณะการตีบนะถ้ายังตีบในลักษณะที่ยังพอจะซ่อมได้นะครับก็เราก็อาจจะชะลอหรือหลีกเลี่ยงการทำบายพาสไปได้นะครับแต่ว่าถ้าตีบหลายจุดมากเลยตีบเต็มหมดเลยทั้งเส้นนะครับสุดท้ายคนไข้ ก็น่าจะเหมาะสมกับการผ่าตัดบายพาสมากกว่าเพราะถือว่าร่างกายของเขาเนี่ยนะครับอาจจะไม่เหมาะที่จะใช้ขดลวดแล้วครับ อืม
ฟังแล้วก็ <tsk> คือจริงๆอ่ะคุณผู้ชมค่ะร่างกายของเราอ่ะเราก็ต้องดูแลให้ดีนะเพราะว่าถ้ามันมีสัญญาณอะไรบ่งบอกว่าร่างกายผิดปกติแล้วเนี่ย
อ่า อืม
สิ่งที่ตามมาคือจะต้องมีการดูแลรักษาและถ้าเกิดโรคบางโรคมันเป็นแล้วอ่ะเหมือนที่แนนบอกมันรักษาไม่หายนะคะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยยังปกติดีก็ใช้บางคนอาจจะใช้ชีวิตแบบไม่ได้ดูแลตัวเองทำงานทำจนหามรุ่งหามค่ำไม่ได้ออกกำลังกายสูบบุหรี่ร่วมด้วยมีความเครียดร่วมด้วยดื่มแอลกอฮอล์ด้วยพอบางทีร่างกายมันแสดงสัญญาณออกมา
อืม อืม อืม
แก้ไขไม่ได้แล้วคุณผู้ชมคืออาจจะมีวิธีการรักษาเพื่อรักษาชีวิตของเราให้มันสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้แต่ว่าจะทำให้มันหายขาดไหมมันหายขาดไม่ได้นอกจากว่าต้องกลับมาปรับที่พฤติกรรมของตัวเองนั่นเองนะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวแนนให้คุณหมอเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยละกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของความเสี่ยงหรือว่าคนที่จะต้อง
อืม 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 อืม
ดูแลนะคะในส่วนของคนที่เป็นโรคนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับควรจะป้องกันตัวเองนะครับรักษาปัจจัยเสี่ยงนะครับป้องกันไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าการที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วนะครับคนไข้ไม่หายนะครับเราสามารถรักษาให้อาการดีขึ้นให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่า ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุมปัจจัยเสี่ยงให้ดีนะครับความดันเบาหวานนะครับไขมันในเลือดสูงอ้วนลงพุงนะครับคุมอาหารและออกกำลังกายสุดท้ายนะครับถ้ามีอาการที่น่าสงสัยว่ามีโรคหัวใจนะครับสามารถเข้ามาตรวจคัดกรองได้ที่โรงพยาบาลตำรวจครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนั่นก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนั่นเองค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโรคที่เป็นภัยเงียบนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปของเราอยู่ดูรายการของเราอยู่ณขณะนี้แนนบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆแล้วก็ใครที่
อืม อืม อืม
สงสัยว่าตัวเองจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าหรือว่าอยากจะเข้ามาตรวจคัดกรองอย่างที่คุณหมอแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะก็คือสามารถที่จะเข้ามาได้ที่โรงพยาบาลตำรวจอันนี้ walk in เข้ามาได้เลยใช่ไหมคะหรือว่าต้องโทรมาจองคิวก่อนคะ
Walk in เข้ามาได้ Walk in เข้ามาได้ครับ
walk in เข้ามาได้เลยคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญอย่าลืมดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยทานอาหารให้
อืม
ครบ5หมู่นะคะกินอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงเรื่องของการสูบบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลีกเลี่ยงความเครียดนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพหัวใจของเราเองนะคะตัวเราเองเนี่ยแหละที่ทำร้ายหัวใจของเราเองไม่ใช่คนอื่นทำร้ายนะคุณผู้ชมอ่ะวันนี้นะคะขอบพระคุณคุณหมอโอ๊คนะคะร้อยตำรวจเอกนายแพทย์สกลวัฒน์มนไตรเวชค่ะนายแพทย์สบ1อายุรแพทย์โรคหัวใจโรงพยาบาลตำรวจนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
อืม ครับขอบคุณครับ
จริงๆแล้วโรคที่เป็นคุณผู้ชมค่ะเป็นแล้วรักษาได้อยู่กับมันได้แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าที่โรงพยาบาลตำรวจมีเทคนิคและวิธีการในการรักษาที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเพราะว่าแนนเห็นมากับตาแล้วฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะสำหรับแฟนเพจ Facebook ของโรงพยาบาลตำรวจนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของแนนแล้วค่ะสำหรับแนนแล้วก็คุณหมอแล้วก็ทีมงานนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ปกติคนไข้ที่เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันนะครับจะมีอาการเจ็บหน้าอกทางด้านซ้าย คนไข้บางคนจะเล่าว่าอาการเจ็บหน้าอกที่รุนแรงก็คือมันเหมือนโดนมีดแทงแล้วบิดต้องบอกเลยว่าประมาณ 30% เป็นครั้งแรกในชีวิตก็อาจจะทำให้เสียชีวิตเฉียบพลันได้ ทุกๆนาทีที่มาถึงโรงพยาบาลได้ช้าลงกล้ามเนื้อหัวใจจะตายไปเรื่อยๆและยิ่งถ้าเกิดเรามาช้าหรือเลทมากๆกล้ามเนื้อหัวใจตายไปในที่สุดแม้เราจะสามารถเปิดเส้นเลือดกลับมาเลี้ยงได้แต่กล้ามเนื้อหัวใจที่ตายไปแล้วมันไม่ฟื้นกลับขึ้นมา สมัยก่อนทุกคนคิดว่าเส้นเลือดหัวใจตีบมักจะเกิดในคนอายุเกิน 50 ปีขึ้นไป ปัจจุบันเราพบว่าคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยเกิดตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นมาแล้ว เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงครับ และมักจะเจอในคนไข้ที่สูบบุหรี่จัดๆ มีประวัติเรื่องของคนเป็นเบาหวาน มีประวัติเรื่องของไขมันสูง พฤติกรรมไม่ออกกำลังกาย พักผ่อนน้อย ตัวโรคหัวใจเนี่ยมันถึงได้เป็นภัยเงียบ ดังนั้นการตรวจสุขภาพนะครับประจำปี หรือตรวจสุขภาพเมื่อมีความสงสัยว่าจะเป็นโรคหัวใจ การตรวจหัวใจไม่ได้ยากเลยครับ เรามีการวิ่งสายพาน เราตรวจอุลตราซาวด์หัวใจ ตรวจคลื่นหัวใจนะครับ และเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็มีการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อจะสามารถตรวจดูได้ว่ามีหลอดเลือดหัวใจตีบหรือเปล่า ก็จะสามารถช่วยป้องกันภาวะของตัวหัวใจวายเฉียบพลันเกิดขึ้นมาได้ครับ